ในปัจจุบันประชากรในประเทศไทย มีอายุขัยเฉลี่ยคือ เจ็ดสิบสอง ปี โดยแบ่งออกได้เป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆคือ วัยชรา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ วัยทำงาน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และวัยเด็ก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากวัยชราเป็นวัยที่ถูกมองว่าสุขภาพไม่แข็งแรง เป็นภาระลูกหลาน จึงทำให้ผู้สูงอายุมักถูกทอดทิ้งให้อยู่กับบ้านตามลำพัง ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตนเองหมดคุณค่าไร้ความหมาย โดยภาวะสมองเสื่อมจะถูกพบได้มากในผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป อายุยิ่งมาก เปอร์เซ็นต์การเกิดภาวะสมองเสื่อม ยิ่งมากขึ้น ภาวะสมองเสื่อมเป็นภาวะที่ผู้ป่วยมีการเสื่อมการทำงานของสมองอย่างรุนแรง ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต ทั้งตนเองและคนในครอบครัวอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเคลื่อนไหว อาการตื่นตระหนกตอนกลางคืน หลงลืมและทำข้าวของหายสาบสูญ การกระทำอนาจาร การถามคำถามซ้ำไปซ้ำมา ซึมเศร้า ตื่นตระหนก ไม่สามารถจดจำญาติสนิทได้ ปัญหาการนอนหลับ ประสาทหลอนและหวาดระแวง เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยชรา และเริ่มมีภาวะสมองเสื่อม สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการดูแลผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อม คือการได้รับความเอาใจใส่ ดูแลอย่างเหมาะสม ถูกต้อง และมีความเข้าใจ ลองมาทำความเข้าใจในปัญหาและวิธีการรับมือ การดูแลผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมกันครับ ปัญหาด้านการเคลื่อนไหว ผู้ป่วยสมองเสื่อม มักเคลื่อนไหวลำบาก เสียสมดุล เดินช้าลง และสุดท้ายจะเดินโดยการลากเท้าไปกับพื้น วิธีแก้ไข หากผู้ป่วยมีอาการดังกล่าว ควรมีการติดราวจับไว้ตามทางเดินในบ้านและห้องต่างๆ จัดเตรียมรองเท้าให้มีขนาดพอดี หรือการใช้ไม้เท้า อาการตื่นตระหนกตอนกลางคืน ในเวลากลางคืน จะทำให้การมองเห็นของผู้ป่วยไม่ชัดเจน และเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเป็นอย่างอื่น ทำให้เกิดการตื่นตกใจได้ วิธีแก้ไข นำสิ่งของที่กระตุ้นความเครียดของผู้ป่วย ออกจากบริเวณห้องนอน หลงลืมและข้าวของหายสาบสูญ ผู้ป่วยมักลืมของของตนเอง ลืมว่าตนนำสิ่งของไปวางไว้ที่ใดจนเกิดความเครียด วิธีแก้ไข อย่าเพิ่มความเครียดแก่ผู้ป่วย โดยการพยายามเค้นเอาคำตอบอย่างจริงจัง ช่วยผู้ป่วยทบทวนความจำอย่างใจเย็น การกระทำอนาจาร มีผู้ป่วยบางคนมีปัญหาด้านความทรงจำอย่างมาก ลืมไปว่าตนเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าออกมาจากบ้าน วิธีแก้ไข นำผู้ป่วยกลับสู่ที่พัก และช่วยผู้ป่วยแต่งตัวอย่างใจเย็น ให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสม การถามคำถามซ้ำไปซ้ำมา ผู้ป่วยอาจถามคำถามเดียวกันซ้ำๆ สร้างความรำคาญแก่ผู้ดูแลและคนทั่วไป วิธีแก้ไข ทำให้ผู้ป่วยใจเย็น และเบี่ยงเบนความสนใจของผู้ป่วยไปทำอย่างอื่นแทน อาการซึมเศร้า ผู้ป่วยจะเงียบและซึมโดยไม่มีเหตุผล มีความรู้สึกว่าตนเองเป็นคนที่ล้มเหลวและไร้ประโยชน์ วิธีแก้ไข ใช้ยารักษาและห้ามพูดถึงโรคที่เป็นโดยเด็ดขาด อาการตื่นตระหนก ผู้ป่วยจะยังรับรู้ถึงอารมณ์ของคนรอบตัวได้ แม้มีอาการสมองเสื่อมอย่างหนัก วิธีแก้ไข ควรเข้าใจผู้ป่วย และพูดจาอย่างใจเย็น ไม่แสดงอารมณ์ฉุนเฉียวต่อหน้าผู้ป่วย ไม่สามารถจดจำญาติสนิทได้ เกิดจากการสูญเสียความทรงจำที่เพิ่งเคยผ่านมา แต่ยังจดจำความทรงจำในอดีตไกลๆได้ วิธีแก้ไข ห้ามโต้เถียงโดยเด็ดขาด อธิบายว่าตัวคุณเป็นใคร และพยายามช่วยกระตุ้นความทรงจำของผู้ป่วยอย่างใจเย็น อาการประสาทหลอนและหวาดระแวง ผู้ป่วยมักหวาดระแวงโดยไม่มีเหตุผล วิธีแก้ไข หลีกเลี่ยงการโต้เถียง พยายามอธิบายอย่างใจเย็น ให้ผู้ป่วยอยู่ในภาวะสงบขึ้น ปัญหาการนอนหลับ ผู้ป่วยมักสับสนเรื่องเวลา มักตื่นกลางดึก จะนึกว่าเช้าแล้ว และเริ่มทำกิจวัตรประจำวันทันที วิธีแก้ไข พยายามอย่าให้ผู้ป่วยนอนกลางวัน และให้ผู้ป่วยเข้าห้องน้ำก่อนนอน เพื่อป้องกันการตื่นมาเข้าห้องน้ำ เมื่อเราทราบถึงพฤติกรรมเหล่านี้ เราก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดกับผู้ป่วยได้อย่างเหมาะสม แต่สิ่งสำคัญคือ ผู้ดูแลจะต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก เราต้องคำนึงถึงเสมอว่าผู้ป่วยสมองเสื่อม คือผู้ที่มีการเสื่อมการทำงานของสมอง ดังนั้นผู้ดูแลจึงจำเป็นต้องมีความเข้าใจ อดทน และพยายามรับมือกับพฤติกรรมที่ผู้ป่วยแสดงออกมา